อ๋อประเด็นหลักๆก็คือถ้ากดก่อนถ้าเราไปปลดเนื้อเรื่องเราจะไปตบอีวานก่อนเหรอ
เออใช่
อ๋อแล้วอีวานก็จะโกรธแค้นเรา
มึงก็จะไปฆ่าอีวานตาย เออมันก็จะไม่ให้มันก็จะไม่โผล่มาในชีวิตของมึงอีกเลย
อ๋อ เรามันพลพรรคนักสุ่มมาเนาะ
เออ
อยากดูใช่ไหมต้องไลฟ์ให้ดูไหม
เออ ไปดิ
ได้จัดไป กลัวอะไร
มา
พลพรรคนักสุ่มอยู่แล้ว
เออ
<coughs> เฮ้ยบรรยากาศมันร่มรื่นเนาะ
เนาะ
มันแบบมีเสียงนก
ใช่
เสียงน้ำไหล
เสียงกาเสียงนก <chuckles> เสียงนกจากตัวละครเสียงเกลืออะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เกลืออะไรไม่มี
เอาไม่ใช่
เสียงนกร้องอวยพรชัย
อ๋อ
นี่อย่าเพิ่งกดนะมึงเห็นป่ะ ยังไม่พร้อมใจเย็น ค่อยๆรอนี่เห็นป่ะยัง โอเคพร้อมยัง
พร้อมเกลือแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมทำงานแล้วเข้าไป <coughs> เริ่มจากใบฟรีก่อนเนาะ
ไปแล้ว
กด
อืม
เออ
เข้าไปมับ
มันก็ต้องเริ่มจากไปฟรี
เห็นไหมเห็นคำว่าซื้อไหม
เออ
ออ่างไม่ได้นะเกลือ ซื้อซวยไม่โทรเพื่อนคำว่าได้ เล็งเข้าไปมันแม่น
โอ้ยเฮียกูไม่ อ่ะ
ขอ
ไอ้เชี่ยมันทีเดียวได้เลยเหรอวะไอ้กล้องอ่ะ
มีสิทธิ์แจกแดง
ไม่อ่ะ
ไป ตัวมีแล้วทั้งหมดมันเลยออกปลา
เฮ้ย เฮียกล้อง skip เลยไม่ได้เหรอวะมันไม่ทันใจว่ะ
มึงไม่เข้าใจเหรอเราต้องค่อยๆทำช้าๆเพื่อแบบฮะอะไรอะเดจาวูอะ <laughs> อ๋อสีทองคือมึงเองเหรอ
ใครวะ
ไอโอต้าเมื่อกี้ ปะสคริปต์ไม่มีอะไรหรอกอันนี้
เชี่ยมีคนแดกเพื่อนมา
คิดว่าคลิกตรงไหนมันจะทำให้เรา รอเรือรวยไงล่ะ ไป
เฮ้ยมาเลย
มา
เฮ้ย skip เลยได้ปะกูอยากเห็นแบบหน้าของอีวานแดงบวกแล้วอะกล้อง
อยากลุ้นนะ
มึงต้องลุ้นแล้วให้มาจี๊ด
อันนี้กูมือปิดตาดูล่องนิ้วอยู่เนี่ย
ไม่มึงก็ลุ้นแค่ตอนแดงก็พอ
อ๋อได้ รวยเมื่อกี้มันเห็นว่าเรารวยมันเลยให้เราเปิดต่อเพราะฉะนั้น
งองูด้วยว่ะมึงเชื่อกูดิงองูตัวที่หนึ่งเว้ย
งองูอัน
เออมึงเชื่อกู
อะไร
เออนั่นแหละเออมันย่อมาจากโง่ไงล่ะ
น่าใจนะ ได้ เอาเฮ้ย
<laughs> หรืองุ่มง่าม งุ่มง่ามใครงุ่มง่ามอีวานไงอีวานของซีซั่นหนึ่งมันงุ่มง่ามไง
แต่เย็นนะ
ฮะ
ออกมาก่อน โอเคกลับเข้าไปใหม่ กดมาอย่างนี้ปั๊บ <coughs> เอ้ยเห็นตรงสามเหลี่ยมตรงนี้เปล่าวะเพื่อนเราลองกดตรงนี้นะ เล็กๆ
อืม
go
เฮ้ย
ฟับ ฟับ
อืม
ฟับ มึงเห็นตาแมวเปล่าวะ ให้เราคลิกไปที่ปอกคอแมวเว้ย นี่ แล้วก็สคริปต์ตัวพี ไปเถอะ
อืม แตกแดงเหรอวะ ใช่ไหมกล้อง
อะไรวะ ตัวอะไรอีเดี๋ยวลงไงแต่ที่มึงบอกอยากได้ไงเพื่อน
แน่นอน
ไม่ได้แล้ว
ซ้ำ
เอาใหม่อีกแล้วเมื่อไหร่จะได้ล้างตู้เนี่ย
ที่มันขิงเราว่ะจี๊ด
อย่า
<laughs> เอาวะสกิป
เฮ้ยเมื่อกี้มันนึกออกมาง่ายๆเลยอ่ะ
ช้าเพื่อน
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยมีแสงสีเขียวด้วยออโรราว่ะ skip เฮ้ยเฮีย
ต้องดึงแบบตกใจอ่ะ
แบบเฮ้ออย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยตกใจ
ช้าไอ้
มึงอยากเห็นแบบไม่ทันได้ตกใจปะล่ะ ไปเลย
ช้าอ่ะ
หมายถึงมึงอะช้าไอ้เฮียกล้อง
ช้า
<laughs> หนูอยากได้จริงๆนะตัวเนี้ย
ช้า
ไม่อยากได้อ่ะ
ช้า ช้าไปดิ ได้ตั๋วฟรีนะขั้นเอ
พักก่อนแป๊บแปลกๆว่ะ มีอะไร5 อัน แปลกๆเข้ามา ไปเข้าไปไหม
Oh my, looks like you could use some new items.
แวะซื้อของซะ หน่อย มีอะไรให้ซื้อ มั้งนะนี่คืออะไรอ่ะ
Come have a look around.
ผู้แผ่นที่400อ่ะน่าสนใจ เลิกเปิดไหม เอาบี้มาซื้อแผ่นที่
Please visit us again.
แวะซะหน่อย เมื่อกี้เขาอาจจะแบบคนอาจจะไปใช้บริการเขาเยอะไงแล้วแบบ เขาเหนื่อยไง ให้พัก
อืม
Curious about your fate.
โอเคเพราะ ฉะนั้นเราต้องไปอุดหนุนการเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนใช่ป่ะ เรียกว่าล้างดวงซะหน่อย ไปกลับไปเปิดต่อดีกว่า แปลกๆกิโลแล้ววะเนี่ย
82
ก่อนหน้านี้กูก็ซัดไปเยอะอยู่นะ <laughs> ก่อนหน้านี้ซัดไปอีก50 130แล้ว เศร้าจังเลย ไป เห็นตาพระอาทิตย์ข้างหลังไหมเพื่อน
สโลว์สโลว์
พระอาทิตย์อะอ่ะกูยังไม่ทันได้กดเลย ไม่ต้องซีเรียสละไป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 
ล้างตู้
ล้างตู้เว้ยรับไปล้างตู้
ขอให้มันล้างให้จริงเถอะกลัวจะไม่ล้างอะดิ
เนี่ยล้างแล้วเนี่ยได้ล้างแล้ว เฮ้ยไอ้เชี่ยก้อง
เฮ้ยไม่ซ้ำด้วย
เฮ้ย
I will become more
ด้วย พลังนี้ฉันจะกะ
ไอ้เชี่ยอีวาน
complete with this power.
อีวานเลยเนี่ยสมมติแบบ
เสียงผู้หญิงนะ
นี่เตอินเน
ใช่เหรอ
Now,
ต้า
ไอ้
no one
เมื่อกี้ไม่ทันได้เปิดตู้เลย
ไอ้เหี้ย โอ้โห
อ่า
หาอีวานไอ้นี่ออก
ถือว่าเยี่ยม
ก็ถือว่าเอาไว้ลงเรทใหม่แล้วกัน
โอ้พระเจ้า
ไอ้เหี้ยอะไรกล้องมันล้างตู้พอดีเลยเว้ยจี๊บมึงดูดิ
PVP PVP
มัน
กูเปิดผิดตู้เหรอวะเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเช็คดิถูกตู้ปะ
เก่งใช่ล้างตัว ถูกแล้ว
แปลกๆนะ เอกก็เปิดตู้นี้นี่เอ๊ะเดี๋ยวดูตู้ดิ
มันต้องเปิดใหม่เปล่า เดี๋ยวไม่เตะอีวานแล้วแสดงว่าอีวานต้องกำลังมาเว้ยกล้อง
มันเหลือแค่ 6,000 นะดิเพื่อนมันจะ
อีวานต้องกำลังมา
ไม่พอ
ไม่พอนะ
เอ้ยมึงได้ก่อนอยู่แล้วถ้ามึงสุ่มอีกทีหนึ่งมึงได้อีก10 ใบนะเห็นปะ
อ๋อด้วยพลังแห่งการเป่าหูใช่ป่ะ
ครบ
เอ้ยไม่ใช่อย่าเชื่อกูดิไม่ใช่กู
ก็ไปดิรออะไรอ่ะ
เออเลย เห็นปะน่ามาแล้วล่ะ
เออจะช้าช้าช้าอยู่ใหญ่มับเขาให้
ได้ ได้10 โลฟรีมา
เออได้10 โลฟรี
มับเขาให้อีกที จับไปเน้นๆอย่าให้พลาด
ได้มากกว่า 10 ได้มากกว่า10 โลแล้วตอนนี้
รู้สึกแปลก
อันนี้แหละมาแล้วเพื่อน
ๆก่อน ใจเย็นนะ
ไปรับ
พัก
โลเว้ย
ใบฟรีมา
ยกก่อน พักยก
เออมากกว่า10 โล
อันนี้ก่อนซะหน่อยปะ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเนี่ย
โอเค โอเค
อ๋อไล่ดวงให้ไล่ดวง
ใช่ใช่ไล่ดวงก่อน
บอกไปไอ้เหี้ยไม่ต้องกลับมาอีก
อะไรอะเต็มเลยนี่คืออะไรอะ
10 ใบ5 ใบไอ้ 3ใบ
ก็ที่เปิดใช้เพชรเปิดไง
จัดไป
อ๋อ
3 ใบ เปิดธรรมดาก่อนว่าเปิดหนึ่งหนึ่งก่อนเปิดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอ๋อเล็กๆก่อนเหรอ
เออเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเราต้องเปิดประเด็นด้วยที่หนึ่งไง ทีละหนึ่ง
เอา 10 ใบ
เฮ้ยไปหลอมดิ
แต่มาซัดทีละใบเหรอ
ไปผลิตดิ
เออไปผลิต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 
ผลิต
ต้องเสียเวลาไปนั่งผลิตด้วยได้
ผลิตผลิต เออไม่ต้องเสียเวลาแล้วเปิดไปแล้วนะ
เออใช่
เออไปเลย
กลัวอะไรวะ
เหมือนกันใช่ไหม
เออเหมือนกัน
มาจะมาเอาหนึ่งก็ได้นะใช่ไหมเพื่อน
อะไรอะ
หาอีวานได้เซอินดีจริงๆกูล้าง นึกก็เปิดผิดตู้พระเจ้า เดี๋ยวนะ ตั้งสติไว้นะลูก
อะไรวะเดี๋ยวนานเลยวะ
ออกไปเอาฟรีก่อนหรือเราจะเปิดแบบเสียบี้ก่อนนะเราเหลืออีกแค่20 โลสุดท้ายเท่านั้น
เออยังมีผ่านด่านอยู่อีก
จี๊บไปเล่น FiveM กับกูปะ
ไม่อะ
ทำไม
ไม่เล่น GTA
เฮ้ยนี่ไงบอกแล้วกล้อง
เฮ้ยมา
ราเชล
<laughs>
มึงชอบไหมเหรอบอกตัวซ้ำมึงจะได้เก่งขึ้นเร็วๆไงกล้อง
ไม่ชอบ
มึงจะได้เก่งขึ้นเร็วๆนะเว้ย
จะล้างตู้อยู่แล้วมาออกทำไมเนี่ย
รีเซ็ตตู้ อ่านได้ก่อนนะเว้ย
ไป จบไป
ไม่มา
เออ โชคดีมีชัยโชคชัยก็แดกเกลือไปสิ กับเนื้อน่ะ
เปิดบางเปิดบาง